ใช่
ชาติจะได้อะไรอะฮะ
นะชาติก็ได้ความยุติธรรมไงครับ จริงๆไม่ต้องห่วงอะไรหรอกขอให้กำจัดความอยุติธรรมให้ได้กำจัดคนคดโกงคนทุจริตคอร์รัปชันให้ได้กำจัดอำนาจของคนไม่ดีให้ได้ไม่ต้องห่วงชาติก็จะได้คนดีไงชาติก็จะได้คนดีขึ้นมาบริหารคนดีก็ซื่อสัตย์ก็เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตนี่คือสิ่งที่ชาติจะได้ชาติต้องการคนดีไม่ต้องการคนชั่ว
ถ้าคนมาน้อยกลัวคนอื่นจะมองว่าหยุดม็อบไม่ติดอะไรแบบนี้ไหมคะ
โอ้ยุคนี้เขารบกันเนี่ยมันไม่ใช่ต้องน้อยต้องมากยาบ้าเนี่ยห้าเม็ดเนี่ยมากันกี่คนอ่ะก็มากันเท่าที่มานั่นน่ะ ก็กล้าถอยไปนะคุณพิชิตชื่นบานอ่าคุณเศรษฐาทวีสินคนก็ไม่เห็นต้องมาเยอะก็ถอยไปก็แพ้ไปนะคุณกิติรัตน์ก็ไม่เห็นต้องมาเยอะนี่ก็แพ้ไปแล้วโครงการต่างๆเนี่ยก็ไม่เห็นคนต้องมาเยอะนี่แต่ขอให้มีคนกล้าที่กล้าเปิดเผยทั้งมาและไม่มาให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือทั้งเปิดหน้าได้เปิดหน้าไม่ได้เท่านี้จบแล้วประเทศไทยนี่ก้าวหน้ามามากแล้วตอนนี้เราจะก้าวหน้าต่อไปตอนนี้ก้าวหน้ามามากแล้วผมไม่คิดว่าคนดีจะแพ้ ผมไม่เชื่อเพราะว่าคุณทักษิณเป็นคนใจร้อนใจร้อนมากอยากจะได้อะไรดักใจเร็วๆเร็วๆทำไม่ได้เขาจะทุกข์มากเขาจะได้สุขสมใจคือสุขที่ไม่มีอ่ะสุขแวบเดียวเราก็หมดไปมันไม่มีจริงอ่ะแล้วแต่ว่าไม่ได้แล้วมันทุกข์แรงอ่ะเขาอยากได้หลายเรื่องหลายเรื่องตอนเนี้ยถ้าเขาทำได้ถ้าเขามีอำนาจจริงนะอำนาจเขาเต็มก็ทำไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้อำนาจเขาไม่เต็มคาสิโนอยากได้ก็ถูกขวางแล้วอย่างใช่ไหมตอนนี้กฤษฎีกาก็บอก อย่างนี้เป็นต้นการพนันอ่าผิดผิดกฎหมายจะให้ถูกกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นนะ เอ็ม โอ ยู เนี่ย สี่สี่ถ้าเขาทำได้ป่านนี้เขาทำไปแล้ว เขาทำได้เขาก็ทำไปแล้วนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองเขาทำได้เขาก็ทำไปแล้วแต่เขาทำไม่ได้สักอย่างไอ้ที่เขาอยากทำอยากทำน่ะทั้งๆที่เขาเป็นคนใจร้อนหลายเรื่องหลายราวที่เขาอยากทำนะเขาทำไม่ได้อ่าขายอ่าให้ต่างชาติเช่าแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีขายชาติเก้าสิบเก้าปีเขาก็อยากทำเขาก็ทำไม่ได้นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าพลังของคนดีในประเทศแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันพลังของคนชั่วนั้นน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะถ้าเขาทำได้เขาทำไม่ได้
เมื่อยแขนเมื่อยขาละให้ออกไปหน่อย
นี่คือเราประเมินความก้าวหน้าอยู่แค่ตรงนี้ กับที่นายกรัฐมนตรีถ้ายังไม่เรียบร้อยอยู่อีกก็เราก็อาจจะนอนข้างๆอย่างตรงถามทุกวัน เราเคยนอนมาแล้ว
ก็คือจะปักหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ปักหลักได้เราปักหลักได้จะอยู่กี่วันก็ได้เพื่อให้ความยุติธรรมกลับมาสู่ประเทศไทยก็ได้ เราพร้อมปักหลัก
อย่างวันนี้เหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้ให้เราเข้าไปด้านในเหมือนมีการ
งานนี้ อ่าไม่เป็นไรนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ทำไม่ได้มาเพื่อจะเข้าไปเรามาเพื่อที่จะให้นะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่ที่ดีของตัวเองเข้าไม่เข้ามันไม่ได้สำคัญเท่ากับทำหน้าที่ที่ดีหรือไม่ใช่ไหมเรามาให้กำลังใจคนดีให้ทำหน้าที่ที่ดี
หากมันยืดเยื้อไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับกองทัพธรรมเองจะปักหลัก
ครับ
หรือว่าแนวร่วมทั้งหมดทั้งอปท กปปส นปช ด้วยหรือว่าเป็น
ก็ทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเลย
ตอนนี้ได้คุยกันแล้วว่าถ้ามันยืดเยื้อจริงๆถ้าทำท่าว่าเอ๊ะกระบวนการยุติธรรมจะถูกแทรกแซงจะถูกทำลายไปพวกเราก็พร้อมทั้งหมดที่จะปักหลัก
แต่ว่าครั้งนี้กองทัพธรรมไม่ได้มาแค่สนับสนุนอย่างเดียว แต่จะร่วมเคลื่อนไหวหลักด้วย
ใช่ใช่ร่วมเคลื่อนไหวหลักด้วยเลยถ้าความยุติธรรมไม่เกิดขึ้นกับประเทศ
วันนี้เราข่าวเราได้มีการพูดคุย